วันนี้ทำปลาเผานะคะ ปลานิลตัวใหญ่ๆนะคะ อันนี้ปลาก็ล้างเกลือเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ปลาเผานะคะ อันนี้ล้างเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะ Kaffir lime leaves. I'm gonna put in the stomach and lemongrass. ใส่เกลือนะคะ salt. เอาขี้เถ้านะคะ กลบถ่านนิดหน่อยนะคะ ปลาจะได้ไม่ไหม้นะคะ ใบโบกอยู่สวนก็หลายหลายนะคะ มันขึ้นเองนะคะ เฮาหดน้ำมันก็ขึ้นเองค่ะ ผักบุ้งนะคะ เก็บผักบุ้งไป จะเก็บผักบุ้งไปกินกับปลาเผานะคะ ผักบุ้งก็ปลูกเอง เดี๋ยวจะเก็บไปกินกับส้มตำ ส้มตำกับปลาเผานะคะ We're gonna make grilled fish and papaya salad. ตัดหนังออกนะคะ เลือกขึ้นไปนะคะ
จะได้ทานสะดวกนะจ๊ะ
ค่ะ
นะคะ ว่าพีมาให้นะ ไม่ต้องถ่ายหน้าคนเด้อคนไข่ไข่
เกินแซ่บนะคะ
คนไข่ไข่ติ